ก็ขอบคุณลูกค้าจากทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ได้สั่งซื้อวิทยุเทปมานะครับ ก่อนจะทำการส่งผมจะทำการทดสอบนะครับทำการทดสอบให้ลูกค้าดูก่อนส่งให้นะครับ ใช้งานได้ปกติทั้ง 3 ระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CD Audio แล้วก็วิทยุแล้วก็เทปนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนครับ ปึ๊บ
ครับ
เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วอันนี้วิทยุนะครับ
และจากประการที่สองก็คือว่าในแง่ของ
เป็นวิทยุ FM นะครับนี่ครับ
การหาเสียงเนี่ยจะเห็นว่าคุณชัชชาติเองก็ไม่ได้
นี่วิทยุ FM นะครับ
สุดโต่งในเชิงอุดมการณ์ที่
ทีนี้ก็จะเป็น CD นะครับ เราปรับมาที่โหมด CD มันก็จะขึ้นมา CD แล้วก็ ใส่ CD เข้าไปนะครับ CD Audio เท่านั้นนะครับ ที่มี 10 กว่าเพลงนะครับ พวก MP3 พวก VCD เล่นไม่ได้นะครับสเปคเขาก็คือ CD นะครับ Compact Disc เท่านั้นนะครับCD เพลงนั่นเองนะครับMP3 เล่นไม่ได้นะครับ ตัวนี้ตามสเปคเขาก็กด play นะครับ กด play แล้วมันก็จะเล่นนะครับนี่ครับเล่นแล้วนะครับ ตัวเลขก็จะนับไปแบบนี้นะครับ เล่นแล้ว นี่ครับ เล่นได้ปกตินะครับวิทยุผ่านไป CD ผ่านไปต่อไปก็จะเป็นเทปนะครับ ม้วนเทปนะครับทีนี้ม้วนเทปเราก็จะปรับมาที่โหมดคำว่าเทปตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ มันก็จะมาที่โหมดเทป ทีนี้ก็เอาเทปออกมานะครับ แล้วก็ ใส่ม้วนเทปเข้าไปนะครับ แล้วก็กด play ตรงนี้นะครับ ปึ๊บนี่ครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นคำว่าเทปนะครับ ใช้ได้ทั้ง 3 ระบบเลยนะครับ CD แล้วก็ Radio แล้วก็เทปนะครับ หรือว่าแผ่น CD วิทยุแล้วก็เทปนะครับ นี่ครับ ยังกรอเดินหน้าถอยหลังได้อยู่นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างครบครันเลยนะครับ ทั้ง 3 ระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นCD แล้วก็วิทยุแล้วก็เทปนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณลูกค้าจากทางจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ ได้อุดหนุนสินค้าจากช่อง Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ